ให้เสียงภาษาไทยโดย Newbie Studio ฉันสาปแช่งโชคชะตาของฉันด้วยความเศร้าและความขมขื่น ที่มันทำให้ความรักของฉันนั้นสูงส่งแต่ว่าตัวฉันนั้นกลับต่ำต้อย ขออภัยด้วย ฉันน่ะไม่มีชื่อเรียกแล้ว ก็เพราะเพิ่งจะเกิดได้แค่สองวัน ล้อเล่นนะ เรียกฉันว่าวีแล้วกัน หามันเจอหรือเปล่า
เออก็ถึงไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เหมือนฉันจะเห็นพวกปีศาจกำลังเกลือกกลิ้งกันอยู่นะ
งั้นฉันคิดว่าเราควรจะไปกันต่อนะ ดาบปีศาจสปาร์ตาคงอยู่ใกล้ๆนี่ ดันเต้ ถ้าเพียงแต่นายจะไม่เคยมีตัวตนอยู่แล้วก็ ฉันก็คง
ไม่ อย่านะวี ไม่ไม่ไม่
Devil May Cry.